โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ พี่โนบิตะคุงก็จะพาเรามาทำ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์หรือแบตมอเตอร์ไซค์อย่างง่ายนะครับ โดยมีอุปกรณ์ง่ายๆ หาได้ทั่วไปก็คือ กล่องเครื่องรับสัญญาณ จานดาวเทียม PSI นะครับ ที่ สภาพ เก่าหน่อยก็ได้นะครับ พอดีว่าโนบิตะไปหาเจอนะครับ รีโมทมันมีปัญหานะครับ เนี่ย ก็จะเอามา ดัดแปลง ทำเป็นเครื่องชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราลอง เปิด ดูข้างในก่อนนะครับ แผงจ่ายไฟยังใช้ได้นะครับ แต่ว่า ตัว กล่อง รับสัญญาณนะครับ ภาครับสัญญาณเนี่ย มันน่าจะเสียแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็เอาไขควงมาขันน็อตออกนะครับ ต้องใช้ไขควงเบอร์เล็กนะครับ ถึงจะขันน็อตออกได้ หมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ก็หมุนน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับ ตอนนี้คลายน็อตออกมาเรียบร้อยก็ อย่าเอาน็อตทิ้งนะครับ เพราะเราต้องใช้น็อตปิดกล่อง เราจะเอา แผงไฟนะครับ ไปใช้งานในการชาร์จแบต ก็คลายสกรูตัวนี้ออกนะครับ ก็เอาแผงนี้ออกไปนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้แผงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวในอนาคตจะเอามาต่อยอด เป็นวงจรชาร์จแบตเต็มรูปแบบนะครับ ก็คือ ต้องออกแบบวงจรชาร์จแบต ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำให้มันชาร์จได้ เต็มประสิทธิภาพก็คือเต็มแล้วตัดนะครับ ทีนี้นะครับโนบิตะคุงก็จะมาหา ขั้วไฟ 15 โวลต์กันนะครับ บนแผงจ่ายไฟตัวนี้ ถ้าเราเสียบปลั๊กอยู่อย่าเอามือมาแตะนะครับมิฉะนั้น เราจะโดนไฟช็อตนะครับ เพราะว่าเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ AC 220 โวลต์เข้า นะครับ เดี๋ยวเรามาหาขั้วไฟกันนะครับ ที่โนบิตะจะเอาไปใช้ก็คือ 15 โวลต์แล้วก็ ground นะครับ ground ก็จะอยู่ ระหว่างกลางพอดีนะครับ 15 โวลต์ก็จะอยู่ ถัดจาก ground มาทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเพิ่มไหมนะครับ แต่ว่า ทางที่ดีนะครับโนบิตะก็จะออกแบบวงจรชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์แบบเต็มแล้วตัดนะครับ ซึ่งไปหาวงจรมาแล้วในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีรายการอุปกรณ์บางส่วนที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือ รีเลย์ 12 โวลต์ 1 ตัวนะครับ ไดโอดเบอร์ 1N4007 นะครับ แล้วก็ หลอด LED 3 มิลลิเมตรนะครับ สีแดงกับสีเขียว อันนี้เตรียมมาแล้ว เป็นอุปกรณ์ที่ถอดออกมาจาก พวกวงจรเก่าๆนะครับ ที่จะซื้อเพิ่มก็จะมีทรานซิสเตอร์เบอร์ TL431A นะครับ ตัวต้านทาน 470 โอห์มนะครับ ตัวต้านทาน 2.2K โอห์มนะครับ แล้วก็ ตัวต้านทานค่า 1K โอห์มนะครับ มีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตามวงจรที่เขาออกแบบเอาไว้ นะครับ แต่ว่าวันนี้จะลองชาร์จแบบง่ายๆดูนะครับ เดี๋ยวจะไป หาอินเวอร์เตอร์มาทดลองให้พวกเราได้ดูนะครับว่า มันสามารถใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ตอนนี้จะลองชาร์จก่อน อินเวอร์เตอร์น่าจะไปหา กับอาจารย์มานะครับ เพื่อที่จะเอาไว้แปลงเวลาที่ไฟในบ้านดับ เอาไว้เปิดพัดลม ชาร์จโทรศัพท์ เสียบกระติกน้ำร้อนได้อย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้แก้ขัด นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเสียบชาร์จดูนะครับ ก็จะเอาสีดำเป็นขั้วลบนะครับ สีแดงเป็นขั้วบวก ซึ่งวงจรชาร์จแบตเตอรี่ หรือเครื่องชาร์จแบตเตอรี่แบบเต็มรูปแบบนะครับ โนบิตะก็จะทำคลิปลงอีกทีวันหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา ชาร์จแบบอย่างง่ายก่อนนะครับ ทางที่ดีเดี๋ยวโนบิตะจะเอามัลติมิเตอร์มาวัดไฟดูนะครับ ก็ตอนนี้นะครับโนบิตะคุงก็ได้ ปรับ range ของมิเตอร์นะครับ หรือย่านวัดเนี่ยมาที่ 200 โวลต์ DC แล้วนะครับ มิเตอร์ดิจิตอลมันจะวัดค่าได้เที่ยงตรงกว่านะครับ อันนี้เป็นของยูโก้เนาะที่โนบิตะใช้นะครับ ตอนนี้จะจ่ายไฟเข้าไปนะครับ แล้วมาดูนะครับ ห้ามนำมือมาแตะหม้อแปลงหรืออะไรเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ไฟจะดูดเรานะครับ เพราะว่าไฟบ้านเข้า ถ้าเราไม่มีความรู้ความชำนาญจริงๆก็อย่าทำนะครับ ไฟมาที่ 12 โวลต์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองปรับเล้งลงมาอีกทีหนึ่ง ก็จะอยู่ที่ 12.61 โวลต์นะครับ ซึ่งเจ้าแบตมอไซค์ตัวนี้มันต้องใช้ไฟแรงๆนะครับ ในการชาร์จ ทางที่ดีอาจจะต้องไปซื้อวงจร step up มานะครับ ก็คือ boost จาก 12 โวลต์ให้เป็น 14 โวลต์นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีพื้นที่ติดตั้งอุปกรณ์พอไหมนะครับ ซึ่ง วงจรเต็มรูปแบบก็รอดูก่อนนะครับ จริงๆอาจจะซื้อแบบสำเร็จรูปเลยก็ได้นะครับ ที่มีทั้ง วงจร เพิ่มแรงดันแล้วก็ชาร์จแบตในตัวอย่างเงี้ยน่าจะมีขายอยู่นะครับ เดี๋ยวลองต่อเข้าที่ 20 โวลต์ดูนะครับ ว่าไฟจะได้ อยู่ที่ 15 โวลต์หรือเปล่า ตอนนี้ได้ 17 โวลต์นะครับ ถือว่าเกินมาก เห็นไหมครับ เราต้องใช้ 15 โวลต์นะครับ ถึงจะ ใช้ได้กับวงจรชาร์จพอดีนะครับ เพราะว่า วงจรชาร์จเขาออกแบบมาให้ใช้กับไฟไม่เกิน 15 โวลต์นะครับ ระหว่างที่กำลังชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โนบิตะคุงไม่แนะนำให้เรา นำมือหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ มาโดนกับวงจรตัวนี้นะครับมิฉะนั้น จะโดนไฟฟ้า AC 220 โวลต์ดูดนะครับ เพราะว่าเป็นไฟบ้านแปลงเข้ามานะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ปรับ ย่านวัดของมัลติมิเตอร์ดิจิตอลไปที่ 200 โวลต์ DC นะครับ เดี๋ยวโนบิตะคุงจะลอง วัดดูนะครับว่าได้กี่โวลต์แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 11.9 โวลต์นะครับ ถ้าถึง 12 โวลต์ก็คือใช้ได้เลยนะครับ แบตมันยังไม่ได้เสียนะครับ ถ้าแบตเสียนะครับ มิเตอร์จะไม่ขึ้นแรงดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้แบตยังดีอยู่นะครับ ถ้าถึง 11.9 โวลต์แล้วมันนิ่งแล้วก็คือใช้ได้นะครับ วงจรชาร์จแบตเตอรี่แบบเต็มแล้วตัดนะครับ ก็มีขายใน ร้านค้าออนไลน์ แต่ว่า ด้วยความที่ มีวงจรออกแบบมาแล้ว เราก็ใช้วงจรที่ออกแบบมาแล้ว เพื่อประหยัดพื้นที่ในการ ติดตั้งอุปกรณ์ลงในกล่องตัวนี้ นะครับ ก็จะต้องป้อนไฟ 15 โวลต์เข้าไปที่วงจรชาร์จ นะครับ ส่วน output ก็ ทำสายปากคีบต่อออกมานะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อตามร้าน 9 บาทเข้ามาเพิ่ม ก็จะใช้ค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ไม่มากนักนะครับ วันนี้เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ